แมตช์ต่อไปในสนามทีวีคอร์ตเป็นการแข่งขันในประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ระหว่างทีม Badminton Jate Club ปณิสลานาแซง พบกับทีม A TEAM ปุณภัสสร วรณัฐไพศาล ลงทำการแข่งขันในสนามทีวีคอร์ตกรรมการคุณโต
มาชมกันต่อในคู่ที่สองนะครับในทีวีคอร์ดวันนี้ครับกับรายการแบดแบร์ซีรีส์แปดครับเรายังจะได้ชมในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีครับรอบ แปด เช่นกัน ก็จะเป็นจากทีม Badminton Jate Club นะครับปานิสรานาแซงนะครับน้องกีตาร์ จะเจอกับทาง A TEAM ครับ ปุณภัสสรวรณัฐไพศาลนะครับน้องมีมี่
แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าสนามที่สิบห้า ประเภทคู่เอ็น
ก็เป็นน้องกีตาร์กับน้องมีมี่นะครับ
พีสายบนรอบน็อกเอาท์ ทีมแอปบาคาราบาห้าคุณเจี๊ยบคุณอาหลิว
น้องมีมี่นี่อยู่ในเสื้อสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับที่หันหลังให้อยู่จาก A ทีม
พบกับทีมน้องมิ้น คุณมิ้นคุณติวเตอร์ ลงแข่งขันในสนามที่สิบห้า
แล้วก็น้องกีตาร์ก็เป็นเสื้อสีม่วงขาวครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ประเภทคู่มือ เอ็นพีสายบนรอบน็อกเอาท์
จะหันหน้ามาทางจอถ่ายทอด
ทีมแอปบาคาราบาห้าคุณเจี๊ยบคุณอาหลิวพบกับทีมน้องมิ้นคุณมิ้นคุณติวเตอร์ ลงแข่งขันในสนามที่สิบห้ากรรมการคุณกฤษ
ตอนนี้เกิดปัญหาสำหรับตัวผมเองส่วนตัวละ ปรากฏว่า Facebook ผมไม่สามารถเข้าไลฟ์สดได้ เพราะว่าไม่รู้ไปทำผิดกฎอะไรของบ้านฟ้าเขา
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสนามที่สามประเภทคู่มือเอ็นบีรอบ
เขาแบนผมยี่สิบวัน ยุ่งแล้วครับ คราวนี้ผมคงจะดูไลฟ์สดไม่ได้แล้ว
น็อกเอาท์สายบนทีมฟันแซตเตอร์เดย์
คงจะเข้าไปตอบในไลฟ์สดไม่ได้นะครับ
คุณตาหวานคุณเขียด
แต่ทุกท่านยังเข้ามาเชียร์แล้วก็แชร์ไปได้นะครับ
พบกับทีมฟันแซตเตอร์เดย์ คุณบุ้งคุณบูน ลงแข่งขันในสนามที่สาม แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบทีมฟันแซตเตอร์เดย์ คุณตาหวานคุณเขียด พบกับทีมฟันแซตเตอร์เดย์คุณบุ้งคุณบูนลงแข่งขันในสนามที่สามกรรมการคุณตั้มตั้ม
รุ่นนี้ก็จะเป็นหญิงเดี่ยวในอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ รอบ แปด คนเช่นกัน เกมเริ่มครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดสนามที่เจ็ด
ลูกนี้ยังไงครับ เหมือนจะออกหลังหรือเปล่า
ประเภทคู่มือเอ็นบี
คะแนนแรกเป็นของทางน้องกีตาร์ก่อนนะครับ นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์
ทีมอิคคิวซังคุณคิงคุณมาร์คพบกับทีมไปกันจ้าคุณคิมคุณต้า ลงแข่งขันในสนามที่เจ็ด
ยังถึง
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
ยังถึงครับเป็นฝ่ายรับแต่ว่ายังถึงลูกนี้แต่ว่าปรากฏว่ากีตาร์ฟันครอสสั้นมาแล้วออกข้างไป
ทีมอิคคิวซัง คุณคิงคุณมาร์ค พบกับทีมไปกันจ้า คุณคิมคุณต้า ลงแข่งขันในสนามที่เจ็ดกรรมการคุณต้อม แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองสนามที่เก้าประเภทคู่มือ เอ็น บี ทีม อี บี ซี แบดมินตันบางลี่ครับ คุณตาต้าสั่งคุณหนุ่มบางลี่พบกับทีมเจนเทลเมนคลับ
ตอนนี้ผู้ปกครอง
คุณแกนคุณสกาย
รวมถึงกองเชียร์
ลงแข่งขันในสนามที่เก้า
เดี๋ยวต้องพยายาม ขยับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ออกจาก กล้องหลักนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ผู้ปกครองที่ใส่เสื้อขาวสองท่านนี่ยืนบังกล้องหลักอยู่ครับ
ทีมอีบีซีแบดมินตันบางลี่คลับ คุณตาต้าสั่ง คุณหนุ่มบางลี่ พบกับทีมเจนเทลเมนคลับ
เดี๋ยวผู้บรรยายมองไม่เห็นครับ
คุณแกนคุณสกายลงแข่งขันในสนามที่เก้ากรรมการคุณอาร์ต
ยังถึงครับน้องมิมี่ น้องมิมี่นี่จาก A team นะโอ้แล้วลูกนี้พยายามตัดเข้ากลางแต่เบาไปนิดนึงครับ
ประเภทเดี่ยว ยู เอส นะครับเนื่องจากนักกีฬามีทั้งหมดเก้า เก้าคู่นะครับ เนื่องจากมีทั้งหมดเก้าคนนะ
ยังตกเป็นฝ่ายรับอยู่นะโดนทางฝั่งน้องกีตาร์นี่พยายามแจกนะครับ
วันนี้ไม่ได้มาทำการแข่งขันนะครับเนื่องจากมีนักกีฬาหนึ่งท่านวันนี้ไม่ได้มาทำการแข่งขัน คนที่
เดี๋ยวผมไปเข้าทางไลฟ์สดทาง YouTube แทน
ทุกคนนะครับคนที่ลงทำการแข่งขันในรอบแปดคน
เพราะว่าแบดมินตันของแบดแบร์แบดมินตัน กรุ๊ปนี่มีไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยนะครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามสนามที่สิบหก
อ๋อนี่เป็นรายการมินินะถ้าเป็นรายการมินิใน YouTube จะไม่มี
ประเภทคู่มือ เอ็นบี สายบน ทีมเศษส่วนครูเบิร์ตคุณตาลพบกับ เจเจที
โดนนำอยู่สี่คะแนนแล้วครับตอนนี้คะแนนหกต่อสองครับกีตาร์นำมิมี่อยู่
คุณเกสรคุณเจี๊ยบ ลงแข่งขันในสนามที่สิบหก แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
โอ้เปิดเสิร์ฟได้สวยครับลูกนี้น้องมิมี่ฟันครอสลงไป
ทีมเศษส่วน ครูเบิร์ตคุณตาล
ไล่มาสามต่อหก
พบกับ เจ เจ ที คุณเกสรคุณเจี๊ยบ ลงแข่งขันในสนามที่สิบหก กรรมการคุณโอ๊ต
ยังเป็นฝ่ายที่ทำเกมเปิดเกมเอาลูกลงได้มากกว่านะครับน้องกีตาร์จากทีม Badminton Jate Club เข้าไปแล้วกระชากได้ดี อ้าวมีพลาดเหมือนกันครับ ทางฝั่งของน้องกีตาร์ เอาโดนหลอกครับลูกนี้มีกระตุกเลยครับโดนทางฝั่งกีตาร์หลอกตัดมา
ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
เป็นเก้าต่อสามนะครับน้องกีตาร์นำอยู่
มาเชียร์เพื่อนๆนะครับรบกวนห้
ถึงไหมมีมี่ ยังไงมีมี่ลูกนี้ปล่อยแต่ว่าไม่ออก มีมี่จาก A team A team นี้ก็เป็นทีมทางย่านฝั่ง ถนนพระรามสองนะครับอยู่ในซอยบางบางกะดีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของโค้ชบอม ส่วนทีมบ้านเจดนี่ถ้าใครมีข้อมูลก็บอกมาได้นะครับ Badminton Jate Club ตอนนี้นำอยู่นะครับ สิบเอ็ดต่อสี่ ก็ระหว่างที่รอการแข่งขันอยู่นะครับที่พักการแข่งขันอยู่เรามาดูเหล่าสปอนเซอร์ใจดีกันนิดนึงครับก็ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์จากโยเน็กไทยแลนด์นะครับแบรนด์แบดมินตันระดับโลกเสื้อสวยๆครับเซนเซแฟชั่นสปอร์ตแวร์นะครับอาริอานายุทธยาครับเคียงข้างทุกจังหวะชีวิตนะครับแล้วก็แม่มังกร ซีฟู้ดครับอาหารทะเลกลางเมืองกรุงเลย รวมถึง อาร์ เอส Trophy ด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลสวยๆในการจัดการแข่งขันของแบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ป สวยไหมโอ้ยลูกนี้ดูเหมือนออกนิดเดียวครับเนี่ยแสดงอาการเสียดายเลยครับน้องมีมี่
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่สนามที่สิบสี่ ประเภทคู่ เอ็น บี สายบน
สิบสองต่อสี่นะครับ
ทีมเอ็นยอนนัมเบอร์วัน คุณไทม์คุณอาควาพบกับทีมฮิตแมน
โดนหลอกอีกแล้วครับลูกนี้
คุณสถาพร คุณอ้วน ลงแข่งขันในสนามที่ สิบสี่ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
สิบสามต่อหก
ทีมเอ็นยอนนัมเบอร์วัน คุณไทม์คุณอาควาพบกับทีมฮิตแมน คุณสถาพร และคุณอ้วน
ถ้าดูเรื่องความแข็งแรงในการออกลูกน้องมีมี่ก็ยังพอจะดูมีน้ำหนักมือใช้ได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ที่ดูเป็นรองนี่จะดูเป็นรองเรื่องเทคนิคของรูปเกมนะครับ
ลงแข่งขันในสนามที่สิบสี่ แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าสนามที่หก ประเภทคู่ เอ็นบีสายบน ทีมสุขนิยม คุณปอ
ดูโดนหลอกเสิร์ฟ
คุณมด
แล้วลงด้วยครับลูกนี้
พบกับทีมลัคกี้พูแบดมินตัน
ดูเหมือนกับทางน้องกีตาร์เก๋าเกมกว่านะครับ
คุณซัน คุณไอซ์ ลงแข่งขันในสนามที่ หก แมตช์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทีมสุขนิยม
เปิดเสิร์ฟติดเน็ตไปอีกครับลูกนี้
คุณปอคุณมด พบกับทีมลัคกี้พูแบดมินตัน คุณซัน และคุณไอซ์ ลงแข่งขันในสนามที่ หก กรรมการคุณแขก ขอให้ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน ขอไข่มอม้า สองเก้าสองหนึ่ง สงขลานะครับ ขอให้มาขยับรถของท่านตอนนี้ด่วนนะครับ
โอ้ตกเป็นฝ่ายรับตกเป็นฝ่ายตามการแจกของทางน้องกีตาร์อย่างเดียวเลยครับ
ตอนนี้ได้ตอนนี้รถ รถคันอื่นไม่สามารถออกได้เลยนะครับ
ทางฝั่งของน้องมีมี่กองเชียร์น้องมีมี่จาก A team ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยละครับ
อีกครั้งนะครับท่านเจ้าของรถหมายเลขขอไข่มอม้า สองเก้าสองหนึ่งสงขลานะครับ
เนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าในสนามตอนนี้ที่กล้อง กล้องจับไปอยู่เนี่ย
สองเก้าสองหนึ่ง
นักกีฬา
สงขลานะครับ
มาร่วมแข่งขันในรายการของแบดแบร์
ขอให้มาขยับรถของท่านตอนนี้ด่วนนะครับ
เยอะมากนะครับ ตอนนี้เริ่มมีเยาวชนเข้ามาได้เข้ามาให้ความสนใจเยอะด้วยในแต่ละประเภทในแต่ละรุ่นอายุนะครับ ตบติดเน็ตไปเองครับลูกนี้ เพราะว่าการจัดการแข่งขันของในเครือแบดแบร์เนี่ยมีทั้งปีนะครับ มีทุกเดือนจนกระทั่งไปถึงเป็นซีรีส์ final ในช่วงสิ้นปี กับเงินรางวัลต้องบอกว่าเงินรางวัลเยอะด้วยนะครับ มีพลาดเหมือนกันครับน้องกีตาร์ แต่ว่าคะแนนก็ยังนำอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับ พยายามไล่ไปครับ มีมี่แปดต่อสิบเจ็ด
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกสนามที่สิบสอง
อากาศช่วงสองวันนี้ในกรุงเทพก็ค่อนข้างร้อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่
ประเภทคู่ เอ็มบีสายบน รอบน็อกเอาท์ ทีมลัคกี้พูแบดมินตัน
นักกีฬาถ้าร่างกายไม่ฟิตนี่เสียเปรียบนะครับ
คุณเต๋าคุณเฟรม พบกับทีมอิสระ คุณต้น คุณเจมส์ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสอง
อากาศร้อนมากๆ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก ทีมลัคกี้พูแบดมินตัน คุณเต๋า คุณเฟรม พบกับทีมอิสระ คุณต้น คุณเจมส์ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสอง
มาเอาใจช่วยน้องมิมี่กันหน่อยครับ ให้ทำคะแนนไล่ไปให้มากวันนี้
กรรมการคุณโด
ให้ใกล้กว่านี้หน่อย สวยลูกนี้ เอาจังหวะทางฝั่งกีตาร์นี่คือกดเสร็จปุ๊บ พยายามจะโผล่ขึ้นมาข้างหน้า โดนกระตุกแบ็คแฮนด์ไปท้ายคอร์ดครับ เก้าต่อสิบเจ็ด ถึงไหม หลอกดี แต่โดนหยอดกลับ อ้าว แต่ว่าหยอดติดเน็ตครับ กีตาร์ มาแล้วครับ สิบต่อสิบเจ็ด ผิดพลาดต่อเนื่องเลยครับกีตาร์เสียเป็นคะแนนที่สามแล้วนะครับ เริ่มจะมีกำลังใจมากขึ้นครับสำหรับน้องมีมี่ครับที่ทำคะแนนได้ติดกัน
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
ได้คะแนนชุดมาเหมือนกัน
ประเภทคู่มือ เอ็ม บี สายล่างรอบน็อกเอาท์ สนามที่สี่ ทีมแรบบิท
ไม่ได้ พอลูกนี้คืนลูกไปแล้วสั้นครับแล้วอยู่กลางคอร์ดเองด้วย
ผาต่ายคุณก้อย พบกับทีมฮาร์ดแวร์เฮาส์ คุณเช คุณหมู ลงแข่งขันในสนามที่สี่ แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ทีมแรบบิท ผาต่าย คุณก้อย
โอ้หลอกเสิร์ฟดีอีกแล้ว
พบกับทีมฮาร์ดแวร์เฮาส์
ต้องบอกว่าไม่มี service judge จับเสิร์ฟว่าสูงเกิน
คุณเช คุณหมู ลงแข่งขันในสนามที่สี่
หนึ่งจุดหนึ่งห้า หรือเปล่า
กรรมการคุณโทมัส
แต่ลูกนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคการหลอกเสิร์ฟของน้องกีตาร์
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดสนามที่สอง
ที่ได้เปรียบนะครับชิงความได้เปรียบมา
ประเภทคู่เอ็มบีสายล่างรอบ
สิบเก้าสิบเอ็ดแล้วครับ
แปด ทีม ทีมเฉพาะกิจเลเวลแอนด์เอ็นยอน
ได้ใส่หนักๆตรงตัวเลยไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขวาครับลูกนี้ครับมิมี่
คุณพึ่งคุณฟาน พบกับทีมเศษส่วน คุณธานีเฮียคลิน
สิบสองสิบเก้า
ลงแข่งขันในสนามที่สอง แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
โอ้ลูกตบใช้ได้ครับเพราะว่าถ้าดูเรื่องส่วนสูงนะ
ทีมเฉพาะกิจเลแอน ทีมเฉพาะกิจ เลเวลแอนด์เอ็นยอน
รูปร่างน้องมิมี่นี่ถือว่าได้เปรียบเหมือนกัน
คุณพึ่ง คุณฟาน
แต่ตอนนี้ต้องมาชิงความได้เปรียบเรื่องการแจกลูกครับ
พบกับทีมเศษส่วน คุณธานี เฮียคลิน ลงแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการคุณอาทิตย์
ขวาดี โดนหลอก ไม่ได้ ไม่รู้จะขยับทางไหนดีครับเพราะขึ้นลูกไปตรงกลางแล้วต้องมาโยกว่าจะโดนโฟร์แฮนด์หรือว่าแบ็คแฮนด์ เจ็ด game point ครับของน้องกีตาร์ หลอกเสิร์ฟจริงๆเนี่ยลูกเสิร์ฟผมว่าอันนี้เดี๋ยวอยู่ที่ดุลพินิจของแชมพายครับว่าลูกหลอกเสิร์ฟของน้องกีตาร์นี่สูงหรือเปล่านะครับแต่ไงเกมแรกก็เป็นของกีตาร์ไปก่อนครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ครับ มาชมเกมที่สองกันต่อนะครับ คะแนนแรกได้ก่อนลูกนี้เข้ามายับได้สวยครับน้องมิมี่
นั่งได้ทุกที่เลยลูก เออนั่งเก้าอี้นี้ก็ได้นะคันกองก็ไม่มีคน
ลูกนี้เซฟกระชากก็แรงเกินไปครับ เป็นสองต่อศูนย์
คันกองเหมือนมีคน มาสองคน
รอบแปดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นสองในสามเกม สูงเกินไปโดนแยบแบ็คแฮนด์เลย หนึ่งต่อสองครับ พยายามจะหลอกตัดเปิดเสิร์ฟก่อนลูกนี้แต่ว่าน้ำหนักมือเบาไปนิดนึง แต่ไอเดียดีแล้วนะครับต้องพยายามตัดเกมการแจกลูกของทางน้องกีตาร์ก่อนสำหรับน้องมีมี่ในเสื้อสีฟ้านะครับ ส่วนน้องกีตาร์นี่ในเสื้อสีขาวม่วงครับที่หันหลังให้กับทางจอถ่ายทอดสดตอนนี้ พยายามจะตบตรงไล่เส้นแต่ก็ยังคุมมือไม่ได้ครับยังออกข้างไปอยู่ ดูเหมือนก็ยังออกข้างอยู่นะครับตรงนี้
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าสนามที่แปดประเภทคู่ เอ็น บี สายล่างรอบแปดทีม
แล้วก็ย้ายมาออกข้างนี้อีกเสียคะแนนชุดเลยครับมีมี่โดนแซงมาเป็น
ทีมฟันแซเตอร์เดย์คุณกรณ์คุณเจ้า พบกับทีมน้องมิ้น คุณปานคุณเชน
ทางฝั่งกีตาร์มานำห้าต่อสองแล้วครับ
คุณเซนลงแข่งขันในสนามที่แปด แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทีมฟันแซเตอร์เดย์
อ้าวพลาดเหมือนกัน
คุณกรณ์คุณเจ้า
ลักษณะตัวยังเอียงอยู่แล้วพยายามกระตุกข้อมือลูกนี้ก็บานออกไปเยอะ
พบกับทีมน้องมิ้น คุณปาล์มคุณเซน ลงแข่งขันในสนามที่ในสนามที่แปดกรรมการคุณดิว
โอ้โห ตบหนักๆยังถึง
ในสนามที่สองนะครับ
ยังถึงไหมมีมี่
ขอเชิญทีมเฉพาะกิจเลเวลแอนเอ็นยอน
ช้าไปนิดเดียวครับ โดนทางฝั่งกีตาร์ backhand cross เกาะลงมาสั้นๆ
คุณพึ่ง คุณพัฒนพรน้ำเงิน คุณลังสีมันสุขเจริญ พบกับทีมเศษส่วน
หกต่อสามนะครับ
คุณฮานีสิริสม และคุณอภิสิทธิ์ ภูเตสวนเฮียคิมนะครับขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่สองตอนนี้ครับ
เช็คเส้นครับลูกนี้เลยลังเลนิดนึงแล้วก็กระตุกจังหวะสองติดเน็ตไป เป็นคะแนนของทางมีมี่ไล่มาครับห้าต่อหก เกมนี้ดูสูสีขึ้นมากกว่าเกมแรกนะครับในช่วงครึ่งเกม
ครับแมตช์ต่อไปในสนามทีวีคอร์ตสนามที่สิบนะครับ ในประเภทเดี่ยวมือ เอส นะครับขอเชิญทีมอเวนเจอร์นะครับคุณมนตรี
ยังคงที่
และทีมน้องมิ้นนะครับ
พยายามจะเปิดเสิร์ฟด้วยลูกกระชากข้างหลังแต่ก็ยังแรงเกินไปครับ
คุณอารัม
ก็ทำให้มีมี่ไล่มาทันครับหกเท่ากัน
ที่ตรงบริเวณสนามสิบตอนนี้ เลยนะครับ ขอเชิญทีมอเวนเจอร์นะครับคุณมนตรีนะครับและคุณอารัมนะครับขอเชิญที่โต๊ะตอนนี้เลยนะครับ ขอเชิญนักกีฬานะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับมาที่ standby อยู่ตรงบริเวณสนามสิบได้เลยนะครับ นักกีฬาที่มาถึงแล้วให้มารายงานตัวด้วยนะครับคุณมนตรีกับคุณอารัมนะครับ
ขอเชิญพี่มนตรีครับขอเชิญพี่มนตรีที่สนามหมายเลขสิบตอนนี้ด่วนเลยครับ
ชมกันต่อนะครับหกเท่ากัน
พี่มนตรีมาพร้อมอุปกรณ์นะครับพี่มนตรี
น้ำหนักมือนี่ต้องบอกว่านี่ขนาดเป็นกระชากครอสนะก็ยังถือว่ากระชากไปได้สุดเลยนะครับสำหรับกีตาร์
นักให้นักกีฬาประเภทเดี่ยว มือ เอ็น บี เตรียมตัวลงทำการแข่งขัน ให้นักกีฬาประเภทเดี่ยวเอ็น
โด่งไปลูกนี้โดนยับแน่นอน
บี นะครับเตรียมตัวลงทำการแข่งขันด้วยนะครับยังเหลืออีกสี่แมตช์นะครับ
เกมนี้สูสีขึ้นกว่าเกมแรกเยอะเลยครับสำหรับน้องมีมี่นะครับทำเกมได้ดีขึ้น อาจจะเป็นไปได้ว่าในเกมแรกนี่อาจจะดูว่าตื่นเต้นคราวนี้กีตาร์เปิดเสิร์ฟด้วยการตบไล่เส้นแล้วออกไปเยอะเลย
ขอเชิญทีมสุขนิยมนะครับทีมสุขนิยม
เก้าต่อเจ็ดครับมีมี่นำบ้าง
คุณปอ คุณสุชลิตาจารุจินดา
ออกหลังอีกแล้ ว
และคุณมด
เสียจากคะแนนการกระชากออกหลังไปนี่สามคะแนนแล้วนะครับที่เห็นเห็นนะ
คุณรัชชานนท์ทัพสมุทรนะครับ ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่หกตอนนี้เลยนะครับ ขอเชิญทีมสุนิยม
ลูกจากสนามข้างๆเข้ามาครับ ในสนามที่เก้า
คุณสุชลิตาจารุจินดา และคุณรัชชานนท์ทัพสมุทรนะครับ คุณมด ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่หกตอนนี้ครับ
เลี้ยวสวยลูกนี้
จับเวลาห้านาที
ยังดีที่คุมน้ำหนักมือได้ ถ้าแรงไปเดี๋ยวจะเสียคะแนน แปดต่อสิบครับ โอ้โหพยายามกดดาดมาแต่ว่าดาดครอสมาเข้าแร็กเก็ตของทางกีตาร์ครับ เก้าต่อสิบ น้องสองคนทำได้ดีขึ้นนะครับในเกมที่สอง เกมออกมาสูสีกันหน่อย
ขอเชิญทีมฟันแซทเทอร์เดย์นะครับในสนามที่แปดทีมฟันแซทเทอร์เดย์คุณกรณ์
เซฟกระชากบ้างต้องหันแบ็คแฮนด์ลูกนี้แต่ว่ายังแก้ไขได้ดีแล้วต้องคว้าไปจะใส่ cross ไหมโถเอ้ยลูกนี้พลาดครับเสียดายแทนมีมี่
คุณพินกร และคุณเจ้านะครับ คุณวิชัยวิบูลย์กีรตินะครับ
มีจังหวะแล้วคือถ้าใส่แรงแล้วเป็น cross court มาจะสวยกว่านะครับ
นะครับ คุณประภาวินมิยาโนะนะครับ
สิบเท่ากัน
ลงทำการแข่งขันในสนามที่แปดตอนนี้ครับ ขอเชิญทีมฟันแซทเทอร์เดย์คุณกรณ์คุณพินกรรัตน
โดนหลอกเลยครับเสียจังหวะเลยกีตาร์มาแซงเข้าช่วง
พิชยชัย
big game interval ได้นะครับสิบเอ็ดต่อสิบครับ
คุณเจ้าคุณวิชัยวิบูลย์กีรติ
ก็ตอนนี้นักกีฬาใน
และทีมน้องมิ้น คุณปาน
ประเภทมือ N มือ เอ็นบีแล้วก็มือ P ลบ
ปานศรียพันธ์ และคุณเซน
มืออะไรต่างๆที่เป็น
คุณประภาวินมิยาโนะ
ในรุ่นของประชาชนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในสนามแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มทำการแข่งขันในรอบ
ลงแข่งขันในสนามที่แปด จับเวลาห้านาที
แรกๆนะครับก็จะทยอยกันมาลงในทีวีคอร์ดด้วย ก็อย่าลืมครับใครที่ชมผ่านสตรีมมิ่งของทาง BADBEAR THAILAND LEAGUE แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปรวมถึงเพื่อนๆของพวกท่านนะครับที่แชร์ไปใน Facebook ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับรวมถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับถึงแม้ตอนนี้ผมจะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่เดี๋ยวทีมงานเขาคงจะตอบกลับไปนะครับก็มีจะได้พูดคุยกันครับ เรายังได้ชมในประเภทเดี่ยวกันต่อนะครับเพราะว่าในคู่แรกและคู่ที่สองคู่นี้เนี่ย
เหลืออีกห้าแมตช์นะครับ
ก็ยังเป็น
อีกห้าแมตช์นะครับจะเริ่ม
ประเภทเดี่ยวอยู่และเป็นเยาวชนนะครับ สิบเอ็ด สิบ
เหลืออีกห้าแมตช์นะครับเราจะเริ่มทำการแข่งขันในประเภทเดี่ยวมือ
ต้องทำเกมบ้างมีมี่ถ้าตกเป็นฝ่ายรับจะเสียเปรียบ
เอ็น บี รอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับ
อุ้ยมีเสียจังหวะนิดนึงครับกีตาร์
ขอให้นักกีฬาประเภทเดี่ยวมือ เอ็นบีนะครับ
ยังถึง
เตรียมตัวทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เอาลงคอสมีมี่ยังถึง
เหลืออีกห้าแมตช์การแข่งขันนะครับเราจะเริ่มทำการแข่งขันในประเภทคู่มือเอ็นบี
กีตาร์เลี้ยวมาตรงนี้มีมี่ถึงแต่ว่าสูงไปนิดเดียว เลยโดนแยบเลย
นะครับ ขออภัยครับ เราจะเริ่มทำการแข่งขันในประเภทเดี่ยวมือ เอ็น บี นะ นักกีฬาที่เรียกมาที่สนามสิบมากันหรือยังเอ่ย
อย่าให้กีตาร์ทิ้งไปไกลนะครับถ้าทิ้งไปไกลเดี๋ยวมีมี่จะเหนื่อยนะ ต้องพยายามทำคะแนนเกาะๆไว้ก่อนครับ จะหลอกตัดน้ำหนักลูกนี้ก็เบาเกินไปครับมีมี่ ดูเหมือนมีมี่จะไปพะวงเอ้แต่ลูกนี้ได้นะครับหยอดดีนะครับขออภัยเป็นคะแนนของมีมี่นะครับ สิบเอ็ด สิบสองแล้วรับได้ดีได้เปรียบโอ้โหแต่ว่ายับไม่ได้ หยอดไหมแต่สูงไปอีกแล้ว จังหวะที่หยอดแล้วสูงขนาดนี้เพราะว่าเข้ามาช้าครับก็เลยต้องก้มลงไปมาเลยคุมน้ำหนักมือได้ยากนิดนึง ไม่ยอมให้ไล่มาทันครับสังวังของฝั่งกีตาร์ สิบสาม สิบเอ็ด ก่อนที่จะขึ้นมาบรรยายในคู่แรกของทีวีคอร์ดเนี่ยผมมีโอกาสได้ลงไปเดินดู ในแต่ละสนามนะครับที่มีเยาวชนแข่งขันกันในประเภทเดี่ยว ผมบอกเลยว่าในสนามเนี่ยเด็กๆก็เต็มที่กันครับกับการแข่งขันผู้ปกครองที่อยู่ด้านท้ายสนามแต่ละ คนนะของแต่ละคู่ของแต่ละคนเลยก็ต้องบอกมีรอยยิ้มครับแล้วก็เชียร์กันอย่างสนุกสนานเลยครับ
ทีมอเวนเจอร์คุณมนตรีมาครับคุณมนตรี
บุตรหลานได้มาเล่นกีฬาที่ชอบกัน เพราะการแข่งขันในแบดเว็บแบบนี้
คุณมนตรีชนิน
เยาวชนที่มาแข่งนี้ก็คือไม่ได้มี ranking ในของสมาคมนะครับ
ชนินทรลีลานะครับขอให้มา standby ที่ตรงบริเวณคอร์ตสิบ
ถึงมีก็มีอันดับเลยจาก ยี่สิบ มาแล้วครับ top ยี่สิบก็คงมาลงใน
พี่มนตรีอยู่ไหนครับพี่มนตรีมาด่วนเลยครับ
แบดแบร์แบบนี้ไม่ได้ ถ้าในรุ่น สำหรับมือที่เขาจำกัดมือไว้นะครับ
พี่มนตรีครับมาด่วนเลยครับ พี่มนตรีครับ
สิบสอง สิบห้า ครับมีมี่พยายามไล่อยู่
เดี่ยวมือเอ็กด่วนครับ
เปิดเสิร์ฟลูกนี้ออกข้างไปครับ นักกีฬาก็ยังไม่ชินกันนะก็ยังมาพักเอาตรงนี้มาดูมาดูชัดๆครับ ก็เลยจะมาอยู่ตรงหลังคอร์ดซึ่งไม่เห็นกล้องถ่ายทอดกล้องหลักนะครับ ก็เข้าใจครับ ดูเหมือนมีมี่จะแผ่วลงไปแล้วครับลูกนี้ก็เข้าช้าไปอีกด้วย โดนหลอกนิ่มๆเลย พอง้างสุดแบบนี้มีมี่ก็ไม่รู้ว่ากีตาร์จะทำอะไรครับจะตบหรือว่าหลอกตัด สิบเจ็ด สิบสาม ครับแหมอุตส่าห์ทำคะแนนเข้ามาใกล้ๆแล้วมีมี่ตอนนี้โดนทิ้งเข้าไปสี่คะแนนต้องทำคะแนนไล่เข้ามาให้ติดหน่อยโดนบล็อกแบ็คแฮนด์ไว้อีก เปิดตบมาจากทางมุม overhead ครับแต่ลูกวิถีมันเข้ามาตรงกลางครับ ทางฝั่งของกีตาร์เลยรับแบบสบายๆ สิบแปด สิบสาม หลอกหยอดลูกนี้ติดเน็ตไป
ขอเชิญทีม เอ็น อาร์ Victory Academy นะครับ คุณเนเน่นะครับและ
สิบเก้าสิบสี่นะครับคะแนนตอนนี้
ทีม Experience นะครับ คุณกัฟนะครับ ให้มา standby ที่หน้าทางสิบไปที่หน้าที่หน้าสนามสิบพร้อมอุปกรณ์ตอนนี้เลยนะครับ
เดินเครื่องเต็มตัวแล้วครับกีตาร์แล้วก็ขึ้น match point ได้ครับ
ขอเชิญน้องเนเน่กับน้อง
เป็นหก match point ครับสำหรับกีตาร์ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final
กั๊กนะครับ ขอเชิญน้องกั๊กทีมเทราวินครับ
ในหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
ขอเชิญน้องกั๊ก ขอโทษครับทีมเอ็กซ์พีเรียน
ความหมายของแบดเว็บก็คือพอผ่านรอบแปดนี่ก็คือติดมงแล้วครับ
ขอเชิญน้องกั๊กครับน้องกั๊ก
ได้รางวัลแล้ว ไม่แยบครับหยอดลูกนี้มีมี่
ขอเชิญน้องกั๊กที่คอร์ตหมายเลขสิบ
เยือกเย็นเหลือเกินครับจิตใจ เบรกไปได้หนึ่ง
ขอเชิญน้องเนเน่ที่คอร์ตหมายเลขสิบครับ
โอ้ยอุตส่าห์ตบครอสมาแล้วมีพื้นที่ว่างแล้วแต่ว่ามันเลยออกข้างไปหน่อยครับ ทางฝั่งน้องกีตาร์นะครับ สามารถปิดเกมปิดแมตช์ไปได้เลยครับในเกมสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ก็ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final นะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมในคู่ต่อไปที่เห็นมา